โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง โฟร์ จี เอ็กซ์ นะครับผมก็วันนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ ตีสองกับตีสามแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะปั้นคนในโซนกันนะครับผมโดยที่ผมจะแต่งตัวเป็นไอ้ดำครองโลกนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูสมาชิกแต่ละคนเลยนะครับผมก็คนแรกก็ เอ็น บี น่าจะเป็นเดียวก็อตนะครับผมคนนี้นะครับผมก็อยู่แกมมาสเตอร์นะครับผม top แปดของเซิร์ฟนะครับผมก็อีกคนนึงนะครับผมก็โอ้โหน้ำแตก <laughs> นี่นะครับผมก็เป็นน้ำแตกครับก็ rank Grand แปดพันแปดนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับผมดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวให้เขาให้เขาโชว์ซะหน่อยละกันนะครับผมก็โชว์หน่อยพี่ชาย นี่นะครับผมเออโดยผมก็ก็ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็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 มีแค่นี้เออก็จะไปปั้นคนนะครับน้องๆโอเคนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะฮะไป
ยังไม่
Two thousand years later.
เอาว่าไอ้ดำ
ของกลางวงของกลาง
เอาว่าไอ้ดำ
ของกลางวงของกลางวงของ
ขอกลางวงไอ้ดำครองโลกเออเราต้องหาโจทย์ก่อนเฮ้ยข้างบนไหมนู่นน่ะ
แถวเรียงหนึ่งแถวเรียงหนึ่งสี่คน
โอเค ลูกเสือทุกคนครับ
สี่แถวแถวเรียงหนึ่ง
โอเค เยสแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
จามประเด็นดอมแดม
เฮ้ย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 ข้างบนเห็นอะไรปะน่ะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
Oh my god.
เฮ้ยไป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  มาเอาหน่อยวะมาพร้อมกันยังพร้อมยัง เอาว่าโดนสวนมามามาถ้าพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสาม
I cannot breathe through toxic skies.
เอาดิ เอาดิ
You pollute me with your lies.
เอาดิ
Thought I
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
ว้าวไอ้ของ
เอาว่ะเอาว่ารวยจริงว่ะดึกเนี่ยเจอแต่สัตว์ประหลาดว่ะ
อื้อหือทำไมเขาเลือกจัง
เย้เอาว่ะของจริงว่ะ ท้องสามอัน เฮ้ย เกินไปละ เยสหล่อที่ว่ะเอ้ย อันนี้เรามาแกล้งคนหรือว่าเรามาทำอะไรวะ
แล้วมอสาว
ว่าสาว เอ้ย โหทรงสามอันเฮีย โอ้โห
เอา
กี่เป็นแสนนะราคา ใช่ไป
รถ
มันมันไม่มันไม่มันไม่มีอะไรแล้วอะ เฮ้ยไอ้คาบุกิมาย่อเลยวะ
อืม
เอาซะหน่อยไหม มันย่อวะ
ใครมันยอดนะ
คาบุกิมันย่อมาเอาซะหน่อยปะ มาหนึ่งสองสาม
If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms.
อีด โคตรพร้อมอ่ะ
I was only stepping half when I was back to full throttle. When it's rainy day.
สักหน่อยสักหน่อย
เฮ้ยไอ้แบบนี้มันเฟี้ยวดีว่ะนะปักธงตรงสองตรงกลางสองคนแล้วก็แกนมาสเตอร์สองฝั่งเนี้ยนะ
เอ๊
ใช่ปะเราไปห้องอื่นดีกว่า เฮ้ยกระต่ายกระเต่าดักแดกดักแดก
เฮ้ย พี่คนนั้นก็แอปมาคนนั้นน่ะ
เหรอ
คนนั้นก็แอดมาเนี่ย
คาบุกิเป็นไง
คาบุกิห้าเก้าเพชรด้วยไม่อยากคุยด้วย
เรียกเขาว่าแกะออกไปดีของกู
เออ คาบุไก่เออเอาให้เขาสักหน่อยไหมตอนเนี้ย ดูที่มันจะเป็นยังไงวะ มา
กดกดห้าหัวใจพร้อมกันดูพี่
ฮะไม่ไม่มีเลยได้เอามา เอาเฮ้ยมา หนึ่งสองสาม
Why you always in the mood? Walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do.
เออหัวเราะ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 
เจอตู้
เอาว่ะ โอ้ดีมเองก็รวยเกิน รวยขนาดเนี้ย ระวังลุงระวังกรมศิลปากรไปตรวจสอบนะ ธงเอ้ยธงหายคาบูไก่อดไทยเลย มุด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  ผู้หญิงจีบผู้หญิงวะมีด้วยวะ เอ้าแล้วแล้วแล้วนักบุญกูไปไหนเอาไปอยู่ทำไมไปอยู่นู่นน่ะเฮ้ย เอ้า ไปทำอะไรอยู่ตรงนู้นอ่ะ เอาอีกแล้ว โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจอยากซื้อรหัส Free Fire นะครับผมในราคาที่โคตรจะถูกนะครับผมและดีนะครับผมไม่ต้องกลัวเกรียนนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับผมเพจนี้นะครับผมแอดมินอาร์ตนะครับผมคนถูกใจก็ประมาณ สองหมื่น กว่าคนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับบางคลิปผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็มาโพสต์ขายในนี้เลยนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็มาซื้อที่เพจนี้ได้นะครับผมปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไปชมคลิปกันได้ต่อเลยนะครับผม เอาเยอะเหรอ เอาเยอะเหรอ
แอบแอบหลับ
เออแอบมาแอบหลับนี่หว่า แอบหลับแอบหลับ
แอบหลับอืม ตื่นมาก็ได้ยินเสียงกล
เออ โอเคอัดคลิปประจานด้วย ประจานเสร็จปุ๊บมีแท็ก Facebook แบบส่งลิงก์ Facebook ด้วยอะไรเงี้ย เอาเว้ย อันนี้จริงเปล่าวะแบบไม่ใช่แกล้งอ่ะแกล้งสักพักแม่งเป็นจริงนะเว้ยแกล้งหลับนี่มันเป็นมันอันตรายนะเว้ย จริงนะเว้ยแกล้งหลับอ่ะมันหลับจริงนะเว้ย
อืม เคยเป็น
เคยเป็นเหมือนกันนะตอนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีแฟนอ่ะแกล้งหลับอ่ะ
เอา อ๋อไม่เอาไม่
เอาไปไปไปห้องอื่นดีกว่า คนตึงๆเขาหลับกันหมดแล้วเหรอหรือว่าไงวะ อะไรวะผมไม่คิด <laughs> นั่นพำเพออะไรของมันวะผมไม่คิด เฮ้ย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 เป้าหมายเดียวกันวะ มันต้องมีของไหมไอเนี่ย เออ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้เอาซะหน่อยวะเอาซะหน่อยวะเอาเอาเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวปรึกษาก่อนดิ เอาปรึกษาก่อน มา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  มา เฮ้ยตรงมันอยู่ตรงนี้ดิมันไม่ครบสี่คนเออนี่ นี่ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่นี่แอคโซนฟรีสไตล์มาหนึ่ง หนึ่งสองสาม
Save me, I needed you to save me.
นี่หลอดด
But every single time you break me, every single time you break
ี โรนัลโดก็มา เอสแอดมาเต็มเลย ไอ้ยะไม่เจอตึงๆวะอยากโดนแบบอยากโดนบูลลี่อยากโดนด่าอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่เจอเลย
เออไม่เจอเลยว่าไม่เจอแต่ไก่ๆวะ
เออ โดนใช้แล้วปักข้างๆหน่อย
<laughs> สายเก็บแต้มกับสายสายเติม ได้แค่มองครับน้องๆ <laughs> นี่เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคน อืม เฮ้ยเขาบอกขอแบบขอแบบปักรัวๆว่ะ
ใช่อืม
รัวอีกเฮ้ยเขาบอกรัวอีกเหรอโอ้โห
รวย
เออรัวอีก
เออเอาดิ
เออเอาดิเอาดิ
ปากกันให้ตายไปข้างนึง
เออพื้นแตกอ่ะพื้นแตกอ่ะโลกสะเทือนอ่ะ เอาดิ ไม่ให้อัดปะเราไปดีกว่า
พี่ จะอ่านคลิปละ
<laughs> ไม่ให้อัด
ใครมาที่
ไม่ให้อัด ไม่ให้อัดบอกเลยไม่ให้อัดปะไปดีกว่า เออเอาให้เขาหน่อยวะสงสารมา
Nope.
เออแล้วแล้วดูแล้วดูเดียวไปอยู่นู่นอีกอะ อันนี้แปลกประหลาดคน เยสไปขิงคนอยู่นู่นเรา top แปดว่ะเอาว่ะ ไปขิงอยู่นู่นเรา top แปด
ขิงเก่ง
มากูมากับแก๊งกูมากับแก๊ง ก็โอเคครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนชอบนะครับก็อยากให้มี อี พี สองก็เม้นกันเยอะๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาทำการนะไปปั่นคนต่อนะครับผมอ่า
เม้นเติมสูตร เม้นเติมสูตรไว้
ก็อย่าลืมไปกดอ่าถูกใจให้ด้วยนะครับหรือว่าให้อ่าให้ให้คุยก็ได้นะครับแบบถ้าเจอคนนี้ในเกมนะครับผมก็ซ้ำศพได้นะครับผมคนนี้นะฮะ นี่นะครับผมอ่าเดียวก๊อตนะครับผมก็ไปซ้ำศพได้นะครับผมซ้ำได้เลยนะครับคนนี้นะครับผมมีอะไรฝากถึงคนดูไหมครับคุณเดียวก๊อตครับ top แปดครับ
เติมสูตรครับ
<laughs>